12 สิงหาคม อุดมดิถี เทิดบารมีแด่องค์พระพันปีหลวง น้อมบุญญามาปูชิตถ้วนทั้งปวง ให้ก้าวล่วงสรรพภัยไกลพยา ขอจงทรงพระเจริญเป็นที่ยิ่ง เป็นโพพิงพักทุกข์สุขทั่วหล้า อัญเชิญเทพทั่วจักรวาลา คุ้มเกล้าพระแม่ฟ้าสถาพร ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางอรทัยเกิดพิบาล ศึกษาธิการจังหวัดตรัง พร้อมด้วยข้าราชการและเจ้าหน้าที่สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดตรัง